ฮัลโหลพี่ได้ยินผมปะ
ได้ยินครับผม
พี่ผม
พัตเตอร์พร้อม battle ก่อน
ยังไงพี่ทำไงดี
ขำก่อนแพ้เอาปะ
อะไรนะ
ใครขำก่อนแพ้เอาปะ
สบายมาก ผมว่าผมสบายมาก
โอเค เริ่มนะ พร้อมยัง
นับเลย
ทุกคนผมพนัน50 บาทพี่นัทออกก่อน
ไม่อ่านได้โอเค คุณทำกับผมนี้ไม่ได้
เอายังเอายัง
คุณดูถูกผมจนเกินไป
เอายังเอายัง
เอาเลยมา
มาคุณสู้โอ้
พร้อมนะพร้อมนะ3 2 1พี่นัทออกไปพอแล้วพี่นัทเป็นคนแรก3 คนครับ พร้อมนะพัตเตอร์รอบสองนะ3 2 1โอเคพร้อมนะรอบสุดท้ายหาผู้ชนะนะครับ3 2 1
ขำเหอะขำสักทีเหอะยอมแพ้มั่งได้ปะล่ะ
ไม่ได้ขำหน้าขำตัวเอง
เตอร์ชนะไปนะครับ
ไม่ขำตัวเองเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าทำแบบเนี้ย รู้แบบเข้าไปในจมูกเลยอ่ะ
นี่ผมมีแบบ
ชนะได้
ไม่แบบหนังๆพี่แบบ
ชนะได้ชนะเข้ารอบ
เฮ้ยมีเขาด้วย
เข้ารอบไปเฮ้ยกูอยากได้อันเนี้ยทำไงวะเตอร์
ไม่รู้อะผมคือเมื่อกี้ผมไปนั่งหาตัวแล้วแล้วก็แบบ
เหมือนเนี่ยนักร้อง ไม่เหมือนนักร้องคนหนึ่งอ่ะทุกคน ที่เขาแบบดังๆช่วงเนี้ยนักร้องอ่ะชื่ออะไร
ใคร
ตัว M อ่ะตัว M อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่อยากรู้จักเลยเดี๋ยวก่อนวิตั้งแต่เบอร์เดี๋ยวก่อน
อะไรวะเนี่ย
เยียแข่งเปล่า
เออเอาเยียเข้ามาดิ
เยียแข่ง เยียมันไม่ request มาเยียมาจอยมา
มันคงเตรียมตัวอยู่มั้ง
พัตเตอร์คุณอาบน้ำเนี่ย
เรียบร้อยพี่ เรียบร้อย เออแล้วของพี่เสร็จกี่โมงอะถามได้ปะ
พี่เสร็จแล้ว แต่ว่า มีคนข้างบนยังไม่เสร็จ ตอนนี้พูดอะไรคือกลัวไปหมดเลยกลัวหลุดมีสองสามคนยังไม่เสร็จครับ
อ๋อ ผมไปหาแล้วผมไปหาแล้ว อยู่บ้านแล้วเหงาอะ
ไกลนะเพื่อน
เฮ้ยชิวบ้านผมอยู่
ขอบคุณครับพี่มิงมิวหลอดเป็นคำชมครับ
ไม่ไกล
พี่แชร์จริงพี่ออกจากอะไรผมเลย พี่แชร์คนน่าเกลียดเลย คือไม่ควร มัดจุกไหม อะไรพี่ผมมัดจุกมันก็ได้นะ
ไม่คือผมเนี่ยมัน ที่ตายาว
พี่ พี่ครับผมไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาก็ได้ครับ
พีเตอร์จำหนูได้ไหม
ฮะทำไมผมอ่านเมนต์ไม่ได้อะ
เฮ้ยพัตเตอร์ไม่สามารถอ่านคอมเมนต์ได้ทุกคนขอโทษนะเรา low tech มากๆเราไม่เคยไลฟ์มาก่อนเคยไลฟ์แต่แบบไม่ชิน
อ๋อผมเลื่อนจอไม่ดีเองพี่ไม่เยอะพี่หรอกผม low tech ว่ะ
เพลงพีพีคืออะไรวะเพลงพีพีคืออะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่แจ็คหนวดพับพี่แจ็คหนวดพับ
หนวดพับ
พี่แจ็ค
เดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวผมมานะครับ
ได้ครับฝากชวนเยียด้วย
เย้จบแล้วล้อเล่นนะฮะไม่ได้อยู่บ้านผม
อยู่คนละที่
เดี๋ยวผม